สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนครับผม
โอเค50นะเต็มกำลังที่50นะ
วันนี้ตรงกับวัน ต่อต้านการสูบบุหรี่โลกนะครับหรือวันค้นพบดาวเคราะห์แคระพลูโตนะครับผม <laughs> มาตรงที่หน้าสวน
ยังไม่ทำที่อะไรนะกูจะเทสนะ อ่ะ 5 4 3เริ่ม
พอเพียงตาซอนเดวัตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อาจารย์ไก่และทีม
มันต้องแรงกว่าเดิม
กู้ไก่บรรลัยการช่างเนี่ย ทดสอบ ความ แรงของน้ำนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้กำลังจะจับว่าที่ ถังนี้นะครับผม ถังนี้ซึ่งจุประมาณ 66 ลิตรเนาะ 66 ลิตร แล้วก็จับเวลาครับผม ว่า ในชั่วโมงหนึ่งจะได้น้ำกี่พันลิตร
โอเคหยุด 24 วินาที
แรงกว่าเดิมหน่อย
24
แรงกว่าเดิมไปบ้านหน่อย
24 หาร
24 วินาทีกับน้ำ
66 ลิตร
66 ลิตรนะครับ ในถังนี้นะฮะ
เอา66 หาร 24
เท่าที่ดูตอนนี้น้ำก็เต็มท่อนะครับได้น้ำเต็มท่อแล้วก็มีความ
2.75
เท่าไหร่นะ
แรงสม่ำเสมอนะครับผม
2.7
แสดงว่าเมื่อวานนี้ที่เราเทสกันตอนเย็นๆด้วยไฟบ้านเนี่ย
66 ลิตรนะ 66หารด้วย 2จุด
มันก็จะคล้ายๆกับว่าน้ำยังไม่มา
ไม่ หารด้วย
น้ำยังไม่ถูก
24 ใช่ไหม
มาแทนของเดิมนะครับผม
2.75 ก็คือต่อลิตรคูณด้วย30
ช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ หลังจากที่ไปพักแล้วก็มาเริ่มในการทดสอบเนี่ยนะครับผม
82 ลิตรต่อ1 นาที
น้ำ ส่วนที่อยู่ใกล้ๆก็คงจะมานะครับทำให้น้ำมีความนิ่งขึ้นนะครับผม
คูณด้วย 6 ทำไมคูณ30 ไอ้สัตว์ต้องคูณ 60ดิ คูณ60ดิ
นะฮะ
165แล้วก็คูณอีก
ตอนนี้ก็เริ่มไปเติมที่เขาเรียกว่าหลุมขนมครกน้อยของลุงสวน
30คูณ60
ครับ
9,900 ลิตร
โอ้
ต่อ1 ชั่วโมง
พอแล้ว 9,900 ลิตรนี่ก็พอใช้แล้ว
อันนี้คือมันเวอร์วังมากแล้วครับ
<laughs>
มันระดับประปาหมู่บ้านอายแล้วอย่างเงี้ย
เหรอครับโอ้จากไก่
เอาประปาหมู่บ้านอายจริงๆ
จัดให้อย่างนี้
ถ้าเจออย่างเงี้ยคือประปาหมู่บ้านอายเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนก็แห่มาดูงานที่เราสิ
เกือบ 10,000 ลิตรอ่ะ
ฮะ
แรงนะ
แล้วเดี๋ยวคนก็แห่มาดูว่าเราทำยังไงเสียอาจารย์ไก่
ก็เรื่องของเขาครับ
ฮะห่วงหรือเปล่าห่วงหรือเปล่าห่วงความรู้เปล่า ถ้าเขาจะไม่แอบดูเนี่ย นะครับผมเนี่ยก็ถือว่าสวนพอเพียงตะซอนเดวัตตอนนี้ก็เริ่มมีความมั่นคงทางด้านแหล่งน้ำนะครับ มีน้ำสะอาดใช้เองแล้วนะครับไม่ห่วง
บางอย่างนั้นมันก็หมดอะดิเฮีย
นะครับผมพวกสักทองนะครับต้นติ้วนะครับ
บางห่าอะไรเงี้ยนายแต่ก็หมดอะดิ
ต้นกล้วยที่ปลูกใหม่ หรือว่าต้น อะไรที่มันมะน่องมะแนงนะครับที่ใบ
ทำไมบางเยอะไม่ทำเลย
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
เหี่ยวๆนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันว่ามันจะชุ่มชื้นกัน มากขึ้นมากขึ้นแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวลุงพาไปดูตรง หลุมขนมครกน้อยของลุงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
มัน 8นะเฮ้ยไม่ใช่10
ฝั่งนี้ก็คือหลุมขนมครกน้อยของลุงนะครับผมเนี่ยก็เริ่มมีน้ำมาเติมนะครับ เมื่อกี้มีด้วยความชุ่มชื้นของที่ของเรานะครับ มีเจ้าโคโมโดนะครับผม คานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาจากฝั่งโน้นนะครับ มาแช่น้ำ <laughs> นะครับผม ส่วนทางฝั่งนี้นะครับผมถ้ามันล้นจากหลุมขนมครกน้อยที่ลุงคนสวนทำไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าไปที่คลองไส้ไก่ นะครับผมคลองไส้ไก่ของลุงเนี่ยเป็นคลองไส้ไก่แบบโบราณนะครับผมจะไม่คดไม่งอนะครับผม <laughs> จะขุดมันตรงไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไปตาม
ถือกล้องมา
แนวตะเข็บที่มันอยู่ข้างที่นะครับแนวชายแดนที่นะครับซึ่งลุงก็มีแก้มลิงน้อยซึ่งเป็นสระน้ำน้อยของลุงอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม เมื่อเช้าเร่งด่วนสุดก็คือทำฝายแข็ง <laughs> ฝายแข็งทันใจนะครับมาปุ๊บนี่ก็ทำเลยนะครับเพื่อที่จะ
มาครูอ่ะล็อกมาหน่อย
กันให้น้ำมันเต็มตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆเดรนน้ำไปอยู่ทางสระน้ำ
ใช้งานดีครับใช้งานดีใช้งานดีใช้งานดี
แก้มลิงน้อยของลุงคนสวนทางด้านโน้นนะครับผม นะครับผม
ไอ้นั่นก็ปิดไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยไอ้ห่าเอ้ยนึกจะปิดก็ปิด เออเรื่องมืออ่ะเอาที่มันสบายใจอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ก็จะทำคลิปตอนนั้นก็จะปิดอีก
นี่นะครับนี่น้ำมาขังตรงไอ้บ่อสำรองตรงนี้นะครับผมซึ่งลุงต่อท่อไว้นะครับผมต่อท่อวันนั้นตั้งใจว่าจะทำนาในตอนแรกเนาะ เพิ่มน้ำสัก30 เซนสำหรับทำนาบ้านเราก็ใช้น้ำประมาณนั้นปรากฏว่าข้าวเปลือกกิโลละ8 บาทเองก็เอาไว้ก่อน <laughs> เนาะเพราะว่ามะละกอฮอลแลนด์ของลุงเนี่ย20 บาทต่อกิโลนะ
ถ้ามันปักไว้ให้เขาโผล่ไว้
มะละกอส้มตำก็10 บาทเพราะฉะนั้นข้าว กิโลละข้าวเปลือกกิโลละ
จอดนอกตู้ไป
8 บาทนี่ทำยากนะกว่าจะได้ข้าวมากินเนี่ยกระบวนการเยอะมากเพราะฉะนั้นข้าวเอาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรียกว่ามีเวลาว่างๆค่อยมาทำข้าว
โผล่ไว้นอกเขา
<laughs> ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าต้นไม้เนี่ยดูแลง่ายสุด ดูฮะน้ำที่ไหลลงมาเนี่ย มีน้ำไหลอย่างกับหน้าฝนเลยนะครับผมเนี่ย นึกถึงสมัยเด็กๆนะครับไม่เคยเจอน้ำที่มันไหลแบบนี้มานานแล้ว ส่วนใหญ่ไปเจอของนาคนอื่นสวนคนอื่นเนาะตอนนี้มาเป็นของเราเองนี่ก็รู้สึกมีความสุขนะครับผม <laughs> เนี่ยจะไหลไปเติมเต็มที่ไอ้อะไรนะหลุมขนมครกน้อยของลุงตรงโน้นนะครับผม เมื่อเช้านี่มันเย็นมากมันตรงเนี้ยต่อไปมันคงชุ่มชื้นนะ มีโคโมโดตัวน้อยนะครับมาจองที่ไปแล้ว <laughs> นะครับผมสัตว์สงวน <laughs> สัตว์สงวนโคโมโด เอาละครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะ จบกันที่ตรงนี้นะครับที่กล้วยน้ำว้าปากช่อง50นะครับแล้วก็ต้นยอนะครับที่อาจารย์ไก่มาปลูกไว้เมื่อวานนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย happy happy ครับ